ฮะ ไม่รู้ว่ามากี่คันเลยเดี๋ยว ของท่าเรือยังคันหนึ่งเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวพวกคุณทำนี่ครับ ตอนแรกกันแล้วครับ ตอนแรก
รู้แล้วกัน
เออ ไม่แล้ว จะกู้ไม่แล้ว ฮะ เออ ตั้งกล้อง ตั้งก็ว่าโครงได้อย่างดี ไม่ใช่พรือซ่อมได้ เดี๋ยวเราก็
มัน
แต่
เป็นลังมันจะเลยรู้
มัน ไม่
ไม่ครับ
นี่ตอนนี้ก็วิ่งไปทางไหนนี่ หัวสารก็ปิดแล้ว
โอ้ย ไม่กูไปเปิดแล้วก็ไม่รู้พวกมัน ไม่จับการเร่งเลยกันเดียว
เร่งก็ปิดแล้ว
เรือกันมาแล้ว แล้วกันไม่กูไปขาหัวตาแล้ว เด็กๆ ครับ ไม่กูไปหาทำทางให้
โอ้ พี่มอสมาแล้ว พี่มอส พี่มอสกับพี่มอส เราไปไม่ได้นี่ทางนู้น ทางบนจะไปดูอะ ไต่ขึ้นไปเลยทางนี้นี่ คนดัง คนดังเมืองกระบี่ครับ มอส คลองพน กุ้งขึ้นเรือทางนี้ ไปเลย รถคนดังดำแดงก่อนครับ <laughs> อะ หัวรุ่งนู่นนี่ รุ่ง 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 <coughs> มาดิ เนี่ย พอได้เดี๋ยวเล็กประมาณ โอ้ เรือประมาณ มาไม่ถึงที มัน
ลงยูทูบ
เลยรถคนดังดำแร่ครับ อื้อหือ ผมมุดไต่ควนขึ้นมาเลย <laughs> เฮ้ย อีกคันกับอีกคัน ของใครกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นรถร่วมไหม น่าจะรถร่วมครับ หัวลาก หัวลาก หางมันของช่างลำเลียงแต่แรกเลย หัวก็มันของช่างลำเลียงเลย เล่กันเด้ทีเด็ด แต่น่าว่าไม่ขึ้นแร่ทีคันนี้ คันนี้ดำอยู่ยกได้สองมุมครับ มุมหน้ามุมหลัง เดี๋ยวแลก็เตะแรงก่อนครับ พอเราเรือไม่มาที เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับพี่มอสสักรูป ลงโซเชียลแล้วเรา มาวันก่อนไม่ได้ถ่าย อื้อหือ สเกิร์ต สเกิร์ต บังเออ สเกิร์ต เรา ต้องควักเนื้อควักตัวกัน หลายคนอยากท้ากับบัง แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ท้าครับ ที่มันผมก็หลายคนอยากพบ แต่ไม่มีโอกาส ผมก็แน่ได้มีโอกาสกลับมาตอนนี้ครับ ได้เจอกับบัง เราก็ติดตามอยู่นาน แข่งขวาคิดบังเออ แข่งขวา ตานู้นมันเป็นเนินอยู่ โอ้ ดอกยางว่าบ้านะ เราได้ปฏิฟันเลยดอกยาง ผมติดตามอยู่แล้ว ผมร่องจอง ผมติดตามอยู่
อ๋อ ในติ๊กต็อกผมติดตามให้เลยนะ
เออ ผมก็ติดตามเลย ผมเรียนติ๊กต็อกบ่อยเลย ถึงรอบนี้จะรักบักแล้ว มันบล็อกบ่อยเหรอ
เซ่เลยผม
เออ อะไร อะไร พอตันตามผมของคนนั้นนะ ผมตัวแล้ว พบกล้องตัน
มันว่าอันตราย
เออ อะไรก็ผมนี่จ่องนี่เก๋เลยแล้วนี่ ถ้าขึ้นคำเตือนอยู่เลยแล้ว มัน
เราไปทำยูทูบ
มัน
ไม่ได้ลงเป็นเดือนเลยกัน
ผม
คนตัดต่อมันไม่ทันได้เลย
ก็ผมก็จะยังยอดวิวนี่ท่านว่าใต้อยู่แบบนี้นะ
ลงไปเรื่อยๆ ก็เด็กๆ ก็ลงไปเลย
ครับ
หัวหลังๆ มันได้
มัน เดี๋ยวไปตึงนู้น เดี๋ยวไปถ่ายรูป กลัวรูป เออ
ได้ไหม
ได้ ได้ เหลี่ยมเนี่ย กล้องบังรถ สามหกรูป เดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่บังสักรูปครับ ไหนๆ ก็ถ่ายแล้ว ยังกับวีเอกน้องกันได้ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเดียวนี่ ไม่รู้พบไหมในวันนี้ เดี๋ยวเลยพี่มดเตรียมมั่งครับ
นี่มันมีแคบได้มันล่ะ
มัน อันต่อเดียวขึ้นเดียวเลยเหรอ
ครับ ไปเดียวเลยเดียว
ไล่โลไหมบังไป
ค่าหนึ่ง ทั้งหมด 360 ได้
โอ้ 360 โล
ครับ ไม่ใช่ค่าเลย ไปเที่ยวนึง 360 ประมาณ
เป็นได้แต่ว่า
ครับ ประมาณนั้น พอได้วิ่งอะไร ไปแล้วขึ้นนะครับที่ 7
ครับ
น่าจะได้ล้างเลย
ธรรมดารถตะมัน
เบอร์เซ็ตคำทุกวันเลย
ใช่ ธรรมดารถตะมัน
เซ็ตต้องมาเนี่ย เอาไม่ต้องขึ้นด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องนี่เซ็ต
5,000 หลานะวะ 5,000 หลานะวะ <laughs> รุง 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 มัน นั่นแหละ บังเสียมั่งครับ ได้ ยางนี่แน่นอนเลยนะ เอ้ย ยางนี่ นึกถึงอยู่ป่าวิ่งอินมันเราบ้านเลยยางนี่
ครับ บ้านเลย ไอ้ดอกนี้ไม่ได้พ้น
มัน
นั่นแหละ ไม่ได้ 6 เดือนดิ นั่นแหละ
ก็เราว่าไปได้จำ 8 เดือน ได้ 8 เดือน แปลว่าถ้าวิ่งแล้วไม่ได้จอดนี่ 8 เดือน
เดี๋ยว
แต่ยางหน้าปีว่า ยางหน้าปีว่า จะยืนจับเม็ดดอก
โอ้ ยางหน้าได้ปี
ครับผม
เก็บไปได้มันนี่หน่อย
<laughs> อันไปเดียวก็กี่ลิตรอัน
แล้วแต่เลย รถรวมก็ไม่รู้
ถ้ารถเขาอะ
รถเขาก็ให้ 135 140 ไม่ต้องลองแล้วแต่เลย มีหักน้ำมันเลยก็ได้
135 140 นี่นะ
ครับ เที่ยวหนึ่งสองเที่ยว 270
ครับ
ห้ามเกิน ไม่รู้ว่าห้ามเกินเท่าไหร่เนาะไม่แน่ใจ
ครับ ครับ
แต่ก็วิ่งอยู่แถวนั้น
รถบังกันนี่ลิงเอาไปใต้หลบลงเวทจะบ่อยนะ
มัน
รถคนดังนะ
ไปยังเทียบได้เลยอะ โอ้ ต่อเย็นมาเดี๋ยวทำมา เดี๋ยวน้องจะทำมาได้ยูทูบเดี๋ยว
ได้ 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 โอเค เดี๋ยวค่อยตามบังกันนั้น ได้ ครับผม ครับผม ครับ
ตอนนี้เก็บไปมันเลย
ครับ ครับ เรือมาแล้วครับ เรือมาแล้ว โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม ไหนๆ ก็เราก็ดีใจมากกันครับ มาตะคนดัง ตะเป็นครั้งที่ 2 เลยครับพี่มอส จอแกช่องยูทูบมอส คลองพนนั้น ผมติดตามแกอยู่กันเลย พากันชนเลด โอ้ ถ่ายคลิปเรือแล้วด้วย <laughs> บังถ่ายคลิปเรือก่อน เดี๋ยวเย็นแกมาถ่ายคลิปผม ถ้ามาทันครับ โอเคครับ นี่บ๊ายบายผม สวัสดีครับ